สวัสดีครับผมไม้เอกนะครับวันนี้จะพามารีวิวบ้านก่อนจัดส่งนะครับเป็นบ้านไม้ขนาด6x9 เมตรนะครับผมมี2ห้องนอน1ระเบียง1ห้องโถงและ1ห้องพระนะครับเชิญตามมาดูกันเลย หลังนี้ลูกค้าต่อเติมหน้าบ้านเป็นซุ้มบันไดนะซุ้มกันฝนบันไดนะครับเป็นเสาไม้ด้านหน้านะครับด้านหน้าบ้านก็จะมีประตูกันสัตว์เลี้ยงนะครับผม บันไดเป็นบันได3ขั้นนะครับผมหลังนี้เป็นเสหน้า10ทั้งหมดเลยนะครับคานล่างเราจะเป็น2นิ้วคูณ10นิ้วนะครับจะมีพนักพิงช้อนไทยนะครับสไตล์อยุธยาแท้นะครับผมต่อไปเชิญขึ้นด้านบนเลยนะครับ พอขึ้นมานะครับจะเป็นระเบียง3เมตรนะครับคูณ6เมตรแบบยาวๆกันเลยนะฮะด้านขวามือก็จะเป็นที่นั่งนะครับเป็นที่นั่งแบบช้อนไทยนะฮะเป็นตัว L นะครับ นี่นั่งเล่นสบายได้เลยครับหน้าบ้านห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนขนาด3คูณ3เมตรนะครับนี่ประตูด้านหน้าเป็นประตูสไลด์นะครับ ประหยัดพื้นที่ครับหลังนี้ดูภายในของห้องนอนที่1นะครับด้านบนจะเป็นฝ้าไม้นะครับเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมครับนะฮะหลังนี้เราติดระบบไฟฟ้าพร้อมเรียบร้อยนะครับผมส่วนพื้นด้านล่างเราลงเคลือบยูนิเทนให้ลูกค้าเงาเงาแวบเลยนะฮะ ห้องนอนที่2ก็ขนาด3คูณ3เมตรเช่นกันนะครับ ฝ้าหลุมจะเป็นฝ้าแบบแปดเหลี่ยมนะครับ หลังนี้เรากูนอกกูในด้วยไม้ทั้งหมดนะฮะต่อไปมาดูห้องโถงนะครับลูกค้าเป็นประตูสไลด์เช่นเคยนะครับ นี่ประตูสไลด์แบบเลื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยนะครับนี่ตรงนี้เจาะสายไฟไว้ให้สำหรับลูกค้าติดแอร์นะครับ ห้องพระก็จะเป็นประตูสไลด์เช่นกันนะครับ นี่ บานเลื่อนประหยัดพื้นที่นะครับบานห้องพระจะขนาดอยู่ที่1.50 เมตรคูณ3เมตรนะครับมีหน้าต่างเปิดรับลมให้นะฮะระหว่างสวดมนต์นะครับ มีระบบไฟฟ้าด้วยนะครับหลังนี้ด้านหลังก็จะมีประตูหลังนะฮะเจาะประตูไว้ให้เรียบร้อยนะเพื่อต่อเติมครัวและห้องน้ำนะครับ กระจกหนา5มิลเป็นบานสวิงแบบวีโก้นะครับ กระจกอย่างหนาเลยนะฮะฝานอกเป็นฝาแป้นเกตนะครับแบบตีทับซ้อน ฝานอนเน้นไม้ยาวทั้งหมดนะครับฝ้ารอบข้างก็จะตีด้วยไม้ทั้งหมดนะครับ นี่เขาเรียกว่าบานวีโก้จะเป็นประมาณนี้นะครับคือข้อดีของบานวีโก้ก็คือเวลาลมนะฮะมันจะไม่ ตีจะไม่กระแทกนะครับผมอันนี้ก็คือจะคาอยู่แบบนี้เลยต้องใช้แรงครับผมนี่มาดูช่วงล่างของคานบ้านนะครับยาวๆไปเลยนะครับ ยาวตลอดไม่มีต่อนะครับช่วงล่างของบ้านนะครับหน้า10นิ้วทั้งหมดนะครับผม8ตัวเสาเป็นเสายาวเสาหน้า6นะครับหลังนี้เนี่ยประทับใจมากเลยช้อนไทยแบบช้อนอยุธยานะครับมีการหยักให้ด้วยนะครับเป็นหัวพญานาคนะฮะสไตล์บ้านทรงไทยอยุธยาแท้นะครับหลักสูตรนี้มีที่บ้านไม้เอกและอยุธยาน็อคดาวน์ที่เดียวนะครับผมฉลุหลังคานะฮะเป็นฉลุไม้สักรอบหลังนะครับผมเราจะใช้ไม้สักนะฮะเป็นลายทองระย้าลายผ้าม่านนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของบ้านไม้เอกน็อคดาวน์นะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่นุ่นถูกใจไหมครับบ้าน
ถูกใจค่ะเรียบร้อยเงาสวย
สวยไหม แล้วทำไมถึงได้ไปสั่งบ้านไม้เอกมา
เพิ่งดูจากในเว็บพอดีว่าใช่ไม่ได้
ในเว็บใช่ไหมเป็นไงล่ะบ้านได้บ้านของจริงแล้วประทับใจหรือเปล่า
สวย ประทับใจ
สวยไหมล่ะ
สวยมากใช
<laughs> สีเสือที่ถูกใจช่างทีมงานเอกเก็บงานดีเนาะ
่ ค่ะ
พี่นุ่นตรวจทุกซอกทุกมุมแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนละค่ะ
มีตรงไหนบอกได้นะครับ
จ้า
นี่ไฟ two-tone 3สีนะ สวยงามมากเลยครับ มีระบบ ไฟหรี่ด้วยนะหลังนี้นะเดี๋ยวพาไปชมมาพี่นุ่นอีกพามาดูเร็ว เราเนี่ยเราสามารถปรับได้นะพี่นะ เบา เข้ม เบา เข้ม ยังไงก็ขอบคุณพี่นุ่นมากที่ไว้วางใจบ้านไม้เอกอยุธยาน็อคดาวน์นะครับผมหรือถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อบ้านไม้เอกอยุธยาน็อคดาวน์ได้นะครับ หรือโทร 0948589000 สวัสดีครับ ขอบคุณพี่นุ่นมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม้เอกบ้านน็อคดาวน์อยุธยา เฮ้